หนักที่สุดที่เราเลี้ยงปลาคาร์ฟคืออะไรอ่ะ
คือตอนนั้นกำลังปลูกบ้าน เราคิดว่าเราอยู่ตัวแล้ว เรามีเงินก้อนหนึ่งแล้ว
อ่า ปลูกบ้านเลย
ปลูกบ้านใกล้เสร็จแล้ว
อ่า
เหลือตกแต่งทาสี
อ่า เดี๋ยวก็จับปลาคาร์ฟก็
เงินทุ่มหมดเลย
ทุ่มหมดเลย
ทีนี้กะว่าเดี๋ยวเราจับปลาสามบ่อมันต้องได้กำไรเยอะ
อ่า <laughs>
เลยทุ่มปลูกบ้านหมดเลย
อ่า
ปรากฏว่าเงินหมด
เงินหมด
ก็เลยจับปลา
จับปลา
เจ๊ง
เราอยู่กันที่ข้างวัดท่าจัดนะครับตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีและที่ยืนอยู่ที่ข้างผมนี้ก็คือน้องตุ๊ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าน้องตุ๊กมีชื่อจริงว่าอะไรนะ
นันทวันนักสะเข้ค่ะ
วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการเลี้ยง ปลาคาร์ฟ ซึ่งจริงๆแล้ว ปลาคาร์ฟวันนี้ ในในในบ้านเราเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงแล้วก็ สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับ คนที่สนใจอยากจะมีรายได้เพิ่มอย่างน้องตุ๊กเฮ้ยน้องตุ๊กช่วยอธิบายหน่อยว่าที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงได้คิดมาเลี้ยงปลาคาร์ฟเออ
ก็ ก็เริ่ม ก็เริ่มเหมือนคนทั่วไปเลยคือเรียนจบทำงาน ทำงานมีครอบครัว
อ่าอ่า
พอเรามีครอบครัวแล้ว เราก็คิดว่าเราอยากได้ความเป็นอิสระ เราไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร
ก็ทำงานจริงๆแล้วพี่ได้ข่าวมาว่าก็ทำงานก็ ก็ก็ตำแหน่งแล้วก็หน้าที่การงานของน้องตุ๊กก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับก็ก็ก็ได้อยู่แล้ว
คือ คือมันเป็นจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าพอเรามีครอบครัวแล้วเวลาเราจะไปทุ่มเทกับงานมากไม่ได้
อ่า
พอเราทุ่มเทกับงานมากไม่ได้เนี่ย มันก็จะมีปัญหา
อ่า
เหนื่อย
เหนื่อย
คือเหนื่อย มันจะต้องเหนื่อยสองเท่า
อ่า
เหนื่อยสองเท่าแต่เงินเดือนเท่าเดิม
นี่
เหนื่อยสองเท่าเงินเดือนเท่าเดิม แล้วเราจะเหนื่อยทำไม
อ่า นี่จุดหักเหของชีวิต
เรา ใช่
เหนื่อยสองเท่าแต่รายได้เท่าเดิมน้องตุ๊กก็เลยมองว่าเฮ้ย ถ้าเราเหนื่อยขนาดนี้ถ้าเกิดเรามาทำอาชีพของเราเอง เฮ้ยมันมัน
เรา เรา เราต้องหาวิธีทำไงก็ได้ที่ว่าเหนื่อยสองเท่า แต่มันต้องไม่ได้เงินเดือนเท่าเดิม
ว้า
มันต้องให้ได้มากกว่าเดิมอีกเท่านึง
นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับแล้วแล้วน้องตุ๊กเนี่ยแกก็มีวิธีคิดอะไรของแกแปลกๆนู่นนั่นอย่างอย่างเห็นได้ข่าวว่าคุยกับเพื่อนเรา
<laughs>
เพื่อนเราจบมสาม
ใช่
แล้วมันว่าไงนะ
เราเรียนจบปริญญาตรี มันบอกว่าในขณะที่เราเรียนจบปริญญาตรีเนี่ย
อ่า
เขาจบมสามแล้วเขาทำงานเลย
อ่า
ช่วงเนี้ยเขาเก็บเงินได้เท่าไหร่ แต่แล้วเราทำงานเนี่ยเราเสียเงินเท่าไหร่เราเรียนเนี่ยเราเสียเงินเท่าไหร่
อ่า
คือมันก็เลยเป็นความคิดที่แบบว่าเพื่อนเราคิดได้ยังไงแล้วเรามัวนั่งทำนั่งเรียนแล้วก็ทำงานอ่า
นั่งเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่เหรอ
เงินเงินเงินเนี่ย ถ้าเอามาคิดรวมกันแล้วเนี่ย เขามีเงินเยอะกว่าเรา
อ่า
แต่ในทางกลับกันเราเสียเงินไปเรียน
อ่า
สุดท้ายเราก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไร
อ่า
เราออกมาเลี้ยงปลา
ก็เลยตัดสินใจลาออกเลย
ลาออก ลาออกเดี๋ยวนั้นเลย
เออแล้วมาเลี้ยงปลาแล้วเฮ้ยแล้วมันเราไม่เคยเลี้ยงอ่ะมันไม่ใช่อาชีพเราอ่ะแล้ว
ตอนแรกก็
มัน
หาข้อมูลก่อน
อ่า
คือถ้าเกิดจะออกมา ออกมาอยู่บ้านเนี่ย
อ่า
ต้องทำอะไรที่คนอื่นไม่ทำถ้าไปทำเหมือนคนอื่น
โอ้ อ่า
มันก็จะเหมือนคนอื่น
อ่าอ่า
แต่ต้นทุนของคนเราเนี่ยที่สูงที่สุดคือที่ดิน
อ่า
เรามีต้นทุนที่สูงที่สุดแล้วคือที่ดิน
อ่า
พ่อแม่เรามีบ่ออยู่แล้ว
อ่า
แต่เขาเลี้ยงปลานิลปลาธรรมชาติปลาเบญจพรรณปีหนึ่งได้เงินไม่กี่บาท
อ่า อ่า อ่า
เราคิดแล้วว่าไอ้บ่อเนี้ยมันจะทำเงินให้ได้มากกว่าที่พ่อแม่เราทำเนี่ยให้เป็นเท่าตัวนะทำยังไง
อ่า อ่า
หนึ่งเลี้ยงกุ้ง
อ่า
เลี้ยงกุ้งถ้าได้กำไรคือได้กำไรเท่าตัวแต่ถ้าเจ๊งก็เจ๊งเท่าตัวเหมือนกัน
และเคยลองนี่กุ้งไหม
ไม่เคยไม่เคย
อ๋อแสดงว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าบอกว่าจริงๆแล้วน้องน้องตุ๊เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นคนช่างคิดแล้วก็ช่างวิเคราะห์เอาง่ายๆแกเป็นคนละเอียดคือศึกษานู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายเลยมาจบที่ปลาคาร์ฟ
ใช่ใช่
เพราะว่าน้องตุ๊กน้องตุ๊กมองดูแล้วว่าเฮ้ยเลี้ยงไม่ยาก
ใช่
รายได้งาม
ใช่ แต่อาศัยละเอียดนิดนึงเพราะชอบละเอียด
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยใช้เนื้อที่เท่าไหร่ในการเลี้ยง
สามบ่อสามไร่
น้องตุ๊ก
บ่อสามไร่
ใช้เนื้อที่สามไร่
ใช้เวลาสองเดือนครึ่ง
ใช้เวลาสองเดือนครึ่ง
ได้กำไรมาสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นรุ่นแรก
สองเดือนครึ่ง
ได้กำไรสามหมื่น
เลี้ยงรุ่นแรกได้กำไรสามหมื่นเฮ้ยเฮ้ย
เราก็มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนับสนุนเราเพราะเขาว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเลี้ยงไปยิ่งมันโตใหญ่แล้วมันกินไม่ได้มันไม่มีใครกล้ากิน
เออเออ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
พอรุ่นแรกเราเราได้กำไรเราก็ต่อรุ่นสอง
อ่า อ่า
รุ่นสองเราก็ได้ขยับกำไรขึ้นมาจากสามหมื่นเป็นห้าหมื่น มันขยับขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เกิดความโลภ
อ่าอ่า
ความโลภของเราก็คือว่าในเมื่อหนึ่งบ่อมันได้กำไรเท่านี้
อ่า
สองบ่อมันก็ต้องได้มากกว่านี้
อ่า
สามบ่อมันก็ต้องได้มากกว่านี้
เฮ้ยแล้วตอนนี้มีกี่บ่อ
สิบหกบ่อ
หัว <laughs> จากหนึ่งบ่อตอนนี้มีสิบหกบ่อนะครับแล้วแล้ว กี่ปีแล้วเนี่ยที่ที่เราทำมา
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีทราบว่าตอนนี้แฟนเราเนี่ย ก็ลาออกจากงานเหมือนกัน
ลาออกคือเรา
แล้วก็
เรา ตอนแรกอะคือไม่ให้เขาออก
อ่ะ
เราต้องมาปูทางให้มันเรียบร้อยก่อน
นี
เพราะที่นี่มัน่ถิ่นเราเขาเป็นคนต่างจังหวัด
อ๋อ อ่าอ่า
เขาจะไม่สามารถรับรู้อะไรแบบคนพื้นถิ่นอะ
อ่าอ่า
รากของเราอยู่ที่นี่
แล้วเรามีวิธีเลือกพันธุ์ปลาคาร์ฟยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงเลยแล้วอยากจะเริ่มอยากจะลงมือเลี้ยงเนี่ยเราเรามีวิธี
ก็หลักๆเอาที่ตัวเราชอบ
อ่า อ่า
ถ้าเราไม่ได้คิดจะทำเป็นธุรกิจ
อ่า
เอาที่ตัวเราชอบเราเห็นตัวไหนแล้วเราถูกชะตากับมันเราเอาไปเลี้ยงแล้วเราอยู่เราต้องอยู่กับมันทุกวันนะ
อ่า
เช้าตื่นมาเราจะเห็นมันแล้ว
อ่า
กลางวันเรามาให้อาหารเราก็เห็นมันแล้วเพราะฉะนั้นเอาที่เราชอบเอาที่เราถูกใจจะสีไหนหรือจะเป็นยังไงจะหางสั้นหางยาวเอาที่เราชอบ
อ่า
แต่ถ้าเขาบอกว่า พี่เลือกให้หน่อยอย่างเงี้ย
อ่า
เราเลือกให้แล้วไปสามวันคุณเกิดตัวนี้ไม่ชอบแล้ว
อ่า อ่า เออเออ
พี่ไม่น่าเลือกตัวนี้ให้ผมเลยอย่างเงี้ย
เออ อ่า อ่า
คือเอาที่เราชอบแต่ถ้าทำเป็นธุรกิจก็ต้องดูเจ้าที่
อ่า
เขาขายลูกพันธุ์ปลาที่ได้มาตรฐานหน่อยเรื่องสีเรื่องพ่อแม่พันธุ์เรื่องโครงสร้างต้องต้องเลือกอ่ะคือมันมีหลายเจ้ามีเยอะมาก
อ่า อ่า แต่แต่มันมันมันก็มีคือมันมันมีหลายหลายหลาย หลายไซส์ให้เราเลือกตั้งแต่ปลาอะไรนะ
ปลาตุ้มเออเพิ่งออกจากไข่
ปลาตุ้มก็คือปลาที่ออกจากไข่เลย
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาเป็น
มาเป็นปลานิ้วปลาหนึ่งนิ้วอ่า
ปลานิ้วอ่า แล้วก็
พอเป็นปลาสามนิ้วมันคือปลาตลาดละ
อ่าอ่า
สามนิ้วเนี่ยจะเป็นเรื่องเรื่องของปลาตลาด
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นปลาที่เราจะซื้อมาเลี้ยงไปทำธุรกิจเนี่ย ก็เริ่มจากปลาตุ้มกับปลานิ้ว
อ่า
พอสามนิ้วเนี่ยตลาดเริ่มซื้อแล้ว
อ๋อ
ขายได้ตั้งแต่สามนิ้ว
แล้วสมมุติว่าพี่เนี่ยมีพื้นที่จิ้วเดียว อย่างน้องตุ๊กเนี่ยเริ่มสตาร์ทด้วยการมีพื้นที่มีบ่ออยู่สามไร่
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดพี่มีพื้นที่แค่งานเดียวอะ
งานเดียวก็ได้แล้วก็ลดทอนจำนวนไปปกติเนี่ยไร่หนึ่งจะประมาณห้าพันตัว
ไร่หนึ่งเนี่ยประมาณห้าพันตัวนี่นี่คือคือไซส์ปลาปลาเริ่มจาก
อ่า ปลาใช่
ปลาตุ้มเลย
ปลาปลาปลานิ้วปลานิ้ว
ปลานิ้ว
หนึ่งนิ้วอ่า
อ่าแต่
ไร่หนึ่งห้าพันตัว
คุณก็โหลดลงมา คุณก็โหลดลงมาก็คือ
ใช่
คือว่าถ้าเกิดเลี้ยงหนาแน่นมาก มันก็ปัญหาเยอะ
ใช่มันก็เกิดโรคเครียด
อ่า
ก็คือคือเหมือนปลาทั่วไปเลยคือเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเหมือนปลาทั่วไปอ่าถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนปลาตะเพียน
น้องตุ๊กแล้วมันต้องมีการเตรียมพื้นที่เตรียมดินเตรียมอะไรยังไงไหมเตรียมบอก
เหมือนปลาทั่วไปทุกอย่างมันไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าปลาอื่นเลยเพียงแค่ว่า
อ่า อ่า
ขอแค่มีเครื่องตีน้ำนิดนึง
เฮ้ยแล้วมันป่วยมันเป็นโรคอะไรอย่างงี้ไหม
มีเหมือนปลาทั่วไปค่ะมีเหมือนกันเลยก็จัดยายาก็เป็นยาประเภทเดียวกับสัตว์น้ำกุ้งปลากบ
อ่า
สภาพเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันหมดมันมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ
เหมือนกันหมด ใช่ซื้อหาได้ตามบ้านเราพอปลามันติดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้สีที่เราต้องการทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เออ อ่า
มันอาจจะได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือแล้วแต่ความฟุก
อ่าอ่าอ่า
อย่างสมมุติว่าเราได้ปลาหนึ่งแสนตัว
ครับ
เราคัดแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อห้าหมื่น
อ่า
อีกห้าหมื่นปลาดี
อ่า
แล้วอีกปลาดีห้าหมื่นตัวเนี่ยมันก็จะต้องมาคัดอีกว่าตัวไหนเกรด A ตัวไหน B C
อ่า
ก็ไล่ไปคือมันไม่ได้ว่าใช้ได้ทุกตัวนะคะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ปลาหนึ่งแสนตัวถ้ามันติดเนี่ยมันต้องมีปลาเหยื่อด้วยปลาดีด้วย
อ่าอ่า อ่า
ไม่ใช่ว่า มันถ้าอย่างปลานิลเนี่ยเพาะขึ้นมาหนึ่งแสนตัวถ้ามันติดมันใช้ได้หมดเพราะมันไม่ต้องคัดอะไรไงปลานิล
อ่า อ่า
มันมันก็ต้องเอามากินอะ
อ่า
แต่ปลานี่คือเลี้ยงให้สวยเลี้ยงให้สวยงามให้ให้ให้เราดูแล้วแบบสบายใจ
อ่า อ่า และตลาดล่ะ
ตลาดก็จะเราก็จะส่งอยู่ที่ฟิชวิลเลจคือราชบุรี
อ่า
สนามหลวงสอง
อ่า
แล้วก็สวนจตุจักร
อ่า
หลักๆจะส่งอยู่สามที่
ถ้าเกิดพี่พี่เริ่มเลี้ยงใหม่เนี่ยบางบางคนไม่มีความมั่นใจเลี้ยงแล้วจะมีที่ขายหรือวะ
รับประกันมีแน่นอน มีแน่นอน
นี่นะครับ เพราะว่า วันนี้วันนี้ผมบอกแล้วว่าปลาคาร์ฟทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ตลาดตลาดไปได้สวยงามอย่างที่น้องตุ๊กบอกว่าทำมาสิบเอ็ดปีแล้ว เริ่มต้นจาก สามไร่ วันนี้น้องตุ๊กมี สิบหกบ่อโอเค เข้าใจนะครับนี่นะครับ วันนี้วันนี้ผมต้อง ขอบคุณน้องตุ๊กเป็นอย่างสูงเลยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาคาร์ฟผมเชื่อได้เลยว่าคลิปนี้ถ้าออกไปแล้วเนี่ยมันจะให้ความรู้นะครับ กับคนที่มีความสนใจ อยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะมีรายได้เสริม หรืออยากจะมีรายได้หลักที่ เฮ้ยคุณคุณสามารถทำมันด้วยตัวคุณเอง แล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องไป เป็นลูกจ้างใครเอ่ออยู่แบบ
ใช่ใช่
มีความสุขอยู่กับธรรมชาตินี่นะครับ
บ้านเรา
การเลี้ยงปลาคาร์ฟนี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยนี่วันนี้น้องตุ๊กเนี่ยทำให้ทุกคนเห็นแล้ว เริ่มจากพื้นที่สามไร่ เลี้ยงครั้งแรกมีกำไร สองหมื่น บาท น้องตุ๊กทำมาเรื่อยๆ วันนี้ สิบเอ็ด ปีแล้ว น้องตุ๊กมีพื้นที่ทั้งหมด สิบหก บ่อ เพราะฉะนั้นคุณคิดเอาเองว่าวันนี้น้องตุ๊กนี่อยู่แบบสบายๆ แล้วก็อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ปู่ขอเล่าด้วยครับ ว้าว วันนี้ไม่ลืม <laughs> โอเค